วันนี้ชัดเจนว่าประเทศไทยอยู่ในการเมืองที่ไม่ปกติอำนาจที่เป็นตัวแทนของประชาชนผ่านการเลือกตั้งถูกล้มล้างครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยการรัฐประหารนิติสงครามและการหยุดพักความไม่ปกตินี้เกิดจากรัฐธรรมนูญ2560ซึ่งในวันนี้ยังคงอยู่กับเราอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ แต่นี่ก็คือโอกาสของประเทศไทยที่พวกเราจะคืนความปกติกับสู่การเมืองไทยอีกครั้งให้โอกาสประเทศไทยได้กลับมามีรัฐบาลที่ชอบธรำเดินหน้าซ่อมแซมแก้ไขประเทศไทยตามที่ประชาชนคาดหวังให้โอกาสประเทศไทยกลับสู่คันลองของการเมืองรัฐสภาที่ประชาชนเชื่อมั่นและฝากความหวังไว้ได้ ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินหน้าไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆค่าแรงที่เป็นธรรมสวัสดิการทั่วหน้าครบวงจรเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างก้าวหน้าและเป็นธรรมมีนวัตรกรรมของตัวเองลดความเหลื่อมล้ำสร้างสังคมที่เห็นคนเท่ากันโดยมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพไม่ใช่กฎปราบวิดรอนสิทธิของประชาชน การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่13กรกฎาคมนี้ไม่ใช่การเลือกพิธาไม่ใช่การเลือกพรกคก้าวไกลแต่คือการเลือกเพื่อย,ยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติเช่นเดียวกับประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกคือการเลือกเพื่อย,ยืนยันว่าแม้เราจะยังอยู่กับรัฐธรรมนูญที่เอื้อต่อการเมืองที่ไม่ปกติ แต่สมาชิกรัฐสภาทุกคนสามารถร่วมการใช้เสียงของตัวเองสารต่อเจตนารมณ์ที่ประชาชนแสดงออกผ่านการเลือกตั้งให้รู้ล่วงจะตั้งรัฐบาลที่เป็นตัวแทนเสียงข้างมากให้สำเร็จภารกิจนี้คือภารกิจร่วมกันของเราทุกคนในฐานะสมาชิกรัฐสภาผู้ถืออำนาจแทนประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่านท่านอาจจะไม่ชอบในทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองกปกติแต่พวกท่านตรวจสอบผมได้โจมตีผมได้โหวตผมออกจะทำไมก็ยังทําได้แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากคือการให้โอกาสประเทศไทยเดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็นในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปถึงประชาชนเราผ่านวันเลือกตั้งมาแล้วแต่ภารกิจ ยังไม่สำเร็จการเปลี่ยนแปลงประเทศจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีรัฐบาลเสียงข้างมากที่จะนำพาประเทศไปสู่ข้างหน้าผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคไหนมีความเห็นทางการเมืองอย่างไรปรารถนาถึงสังคมแบบไหนผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศที่โอบรับความฝันอันหลากหลายของทุกคนได้ หากนี่คือสิ่งที่ท่านอยากเห็นให้โอกาสประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้าโดยการบริหารของรัฐบาลพักร่วม8พักที่นำโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิมเจริญรัฐขอบคุณมากครับ